รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา C K News
เราไปกันที่สวนนงนุชพัทยาของขวัญวันเด็กสุดยิ่งใหญ่สวนนงนุชพัทยาให้พาเด็กเข้าฟรีสนุกครบเรียนรู้ทั้งวันนายกำพลตันสัจจาประธานสวนนงนุชพัทยาจัดกิจกรรมพิเศษเนื่องในวันเด็กแห่งชาติซึ่งตรงกับวันเสาร์ที่สองของเดือนมกราคมของทุกปีเพื่อส่งมอบความสุขเสริมสร้างจินตนาการและเปิดโลกการเรียนรู้ให้กับเด็กและเยาวชนอย่างสร้างสรรค์ โดยในวันเสาร์ที่สิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าสวนนงนุชพัทยามอบสิทธิพิเศษให้กับเด็กและเยาวชนที่มากับครอบครัวเข้าชมสวนนงนุชฟรีสำหรับเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีเพียงแสดงบัตรประชาชนหรือเอกสารยืนยันอายุก็สามารถเข้าชมสวนนงนุชพัทยาได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายพร้อมรับสิทธิพิเศษเข้าชมพิพิธภัณฑ์ พระพุทธคุณฟรีเพื่อปลูกฝังคุณธรรมและจิตสำนึกที่ดีให้แก่เยาวชนซึ่งตลอดทั้งวันเด็กๆจะได้ร่วมสนุกกับกิจกรรมสร้างสรรค์มากมายพร้อมลุ้นรับของรางวัลท่ามกลางบรรยากาศของสวนนงนุชพัทยาซึ่งได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในสิบสวนที่สวยที่สุดของโลกและเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเรียนรู้ที่ครบถ้วนทุกมิติสวนนงนุชพัทยาเป็นอาณาจักรแห่งการเรียนรู้สำหรับเด็กครอบคลุมทั้งด้านสวนพฤกษศาสตร์ด้านประติมากรรมปูนปั้นรูปสัตว์ด้านพระพุทธศาสนาด้านวัฒนธรรมและด้านอาหารไทยเด็กๆจะได้ตื่นตาตื่นใจกับความงดงามของสวนระดับโลกโซนไดโนเสาร์กว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ตัวขนาดเท่าของจริงรวมถึงโซนพีระมิดสุดอลังการแห่งใหม่ของประเทศไทยนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมยอดนิยมสำหรับเด็กและครอบครัวอาทิการให้อาหารปลาช่อนยักษ์เกือบร้อยตัวและการเยี่ยมชมคาเฟ่แมวสุดน่ารักและการให้อาหารเนื้อทรายอย่างใกล้ชิดพร้อมเพลิดเพลินกับการแสดงชุดใหญ่นงนุชโชว์และการแสดงของช้างแสนรู้ณโรงละครสกาล่าวันละสี่รอบสวนนงนุชพัทยาเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาผู้สนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท นงนุชพัทยา ดอท คอม